สวัสดีครับจะพาไปพบกับ 7 ข้อดีของสุนัขพันธุ์มาลินอยส์หรือว่ามาลินัวครับขึ้นชื่อเรื่องความฉลาด ความกระตือรือร้น และก็ความทุ่มเท พวกมันเป็นสุนัขที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่มีชีวิต active และต้องการสุนัขที่สามารถทำงานร่วมกับพวกเขาได้ แล้วข้อดีของเขานั้นจะมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยครับ 1. ฉลาดและก็ฝึกง่าย เบลเยี่ยมมาลินอยส์ขึ้นชื่อเรื่องความฉลาดครับ พอมาเรียนรู้คำสั่งและก็กลเม็ดต่างๆ ได้โคตรรวดเร็วเลย และกระตือรือร้นที่จะเอาใจเจ้าของ โดยความฉลาดนี้ พวกมันจึงสามารถฝึกฝนให้ทำงานต่างๆ เช่นการต้อนสัตว์ การค้นหา กู้ภัย การเป็นสุนัขตำรวจ หรือแม้แต่กระทั่งการเป็นสัตว์เลี้ยงบำบัดครับ 2. แข็งแรงและก็ทนทาน เบลเยี่ยมมาลินอยส์เป็นสุนัขที่มีรูปร่างแข็งแรงครับ กล้ามเนื้อแน่นและก็เต็มไปด้วยพลังงาน พวกมันต้องการการออกกำลังกายเป็นประจำ เช่น การเดินเล่น การวิ่ง พวกมันยังทนทานต่อสภาพอากาศต่างๆ และสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดีครับ 3. ซื่อสัตย์และก็จงรักภักดี เบลเยี่ยมมาลินอยส์ขึ้นชื่อเรื่องความซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อเจ้าของ พวกมันสร้างสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับครอบครัว และพร้อมที่จะปกป้องพวกเขาจากอันตรายครับ 4. กล้าหาญและก็มั่นใจ เบลเยี่ยมมาลินอยส์เป็นสุนัขที่กล้าหาญครับ มั่นใจและก็ไม่หวาดกลัว พวกมันมักถูกใช้ในงานรักษาความปลอดภัย การทหารแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายครับ เนื่องด้วยความกล้าหาญและก็ความมุ่งมั่นของมันนั่นเอง 5. กระตือรือร้นและก็ชอบเล่น เบลเยี่ยมมาลินอยส์เป็นสุนัขที่กระตือรือร้น ชอบเล่นและเต็มไปด้วยพลังงานครับ เพราะมันชอบที่จะได้วิ่งเล่น ว่ายน้ำหรือว่าเล่นเกมต่างๆกับเจ้าของ พวกมันยังชอบที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และก็ท้าทายตัวเองอยู่เสมอครับ 6. เหมาะสำหรับการฝึกอบรม โดยความฉลาด กระตือรือร้น และก็ทุ่มเท เบลเยี่ยมมาลินอยส์จึงเหมาะสำหรับการฝึกอบรมครับ พวกมันสามารถเรียนรู้คำสั่งและกลเม็ดต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย และสามารถฝึกฝนให้ทำงานต่างๆ ได้หลากหลายครับ 7. สัตว์เลี้ยงในครอบครัวที่ดี เบลเยี่ยมมาลินอยส์สามารถเป็นสัตว์เลี้ยงในครอบครัวที่ดี โดยเฉพาะครอบครัวที่มีความ active พวกมันรักเด็กและก็ชอบที่จะใช้เวลากับครอบครัว อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือต้องฝึกฝน และเข้าสังคมกับพวกมันตั้งแต่ยังเด็ก เพื่อให้พวกมันนั้นเติบโตขึ้นมาเป็นสุนัขที่ปรับตัวเข้ากับผู้อื่นได้ดีนั่นเอง เป็นอย่างไรบ้างครับ แม้ว่าเบลเยี่ยมมาลินอยส์จะมีข้อดีมากมาย แต่ก็มีสิ่งที่ควรพิจารณาก่อนเลี้ยงครับ เบลเยี่ยมมาลินอยส์นั้นต้องการการออกกำลังกาย การฝึกฝน และการกระตุ้นทางจิตใจเป็นจำนวนมาก หากคุณไม่สามารถให้สิ่งเหล่านี้แก่พวกมันได้ พวกมันอาจจะมีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ เช่น การเห่า การขุดได้ครับ แต่ถ้าใครชอบสายพันธุ์นี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ